วัสดีครับวัสดีครับสวัสดีครับมาบางแล้วเนาะ ไม่ยังไม่ถูกพสัยในสัตว์ทางดี đi về nhà luôn đi trước đã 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 đi về nhà luôn đi trước

พูดเสียงาแมาฝาก้าไม่วบ้างพูดีเรมาฝาผ้ด้รปลาียวันเยวเดียวแตซื้อเรือแต่ประวัติเแต่คนงามควอมดีเือแต่พลงานโอ้สุขสิยนายอภีชัย สุกพันธุเข้ามาแล้วตัวพ oh, ้องเหรียญเข้าโอ้พนชิน่ามากบอกครับเอา นี่แล้วผู้อยู่นํากันดูๆหมู่เจ้านี่ๆเจ้าหั่น้นี่หลายชนบัดดีเพิ่นกูบัดดี3คนน้องเฟ็มานําบ่ส่วนตัวติลูกอันนี้พี่เตก็แต่เก่าอยู่นํากันตั้งแต่วงเก่าตั้งแต่เกือบ20ปีเนาะ ต่อกันข้ากันครับนี่นี่นะตอนนี้ก็ค้งสีล่อพิธีกรพิธีการนั่งกันทั้งนะครับคณะสงฆ์พนจะมาเมื่อนีก็ค้งสีเป็นกันวันแรกต้องถามว่าจะภาพนจะทําพิธีสวดมรติกาก็นเนาะไม่ใช่สวดอภิธรรมโอ้นะครับขออนุญาตบัดทําเองเลานั้นพ่ออุดครับคุณแม่ใช่ไคุณแม่ แม่คุณแม่นั่งกันบ่ะโอ้แม่หน่อยดิแม่วัาดีครับอะไะแม่วัาดีครับทุกคนครับปออวดกับแม่แม่ย่างก่อนวัาดีครับแม่ชวนนี่พ่อครับแม่ครับชวนถึงว่างถึงว่างถึงเนี่ยถึงว่างเขาเขาบอกเจ็บบอกปวดแล้ววันี ใช่บุพุฒนอ่ะมันนี้เขาคุยกันว่างในพ่อแับในมือที่จะทำพิธีทั้งไปผ้าพิณทรงสักการ์นแสดงว่าวันพุนโอ้อีกพุนอ่ะอีกสี่มือหามือเหมือนมือเสาอาทิตย์ครับคือกันแล้วเนาะวันอขคารเนาะ

ปวดขาไหมเนี่ยปวดขาไหมพี่กันเนี่ยเอามุ้งดิ่งกันเนี่ยขออนุญาตเด้อขออนุญาตนี่ยเรามานทำใดก็ดีแล้วเราไม่ได้ไม่ใช่เราเรากบบหัวก็หายอักจากอาการครับพ่ะอ๋อนะครัดุกดุสุขคนนี่พอคุณเจ้ามาแล้วครับคุณเจ้านมัสการนะครับ บรรยากาศยิ่งจังหน่อยพว่เรานี่ยดีก็มากดีม้อเตียงมาติกาบังสุขุนชอบน้าวพอดีครับขนาดหญ่ๆพร้อมกับแขกเรือ

ติปปะปะดังธรรมยามิสุรามยายังกามาสขาราเบระปณีสิกขาปทาสัมภะยามิอิมาดิปันตุติปาะปะานิเทเรนิปภะติยามติอาตุเทเรติปภะติทาอตทิเรนนิปะติยามติตัณธรรมเทรามิโคตเตนะ tuane beheba apabun kuson uand